สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เรียกว่าตอนนี้นะครับไม่จบง่ายๆจ้า หลังจากที่น้องลิซ่าน้องสาวของเราสุดที่รักเนี่ยได้ไปเที่ยวทั่วไทยนะครับ ตอนนี้ไทยเที่ยวไทยจ้า ตอนนี้นะครับล่าสุดไทยเที่ยวไทยได้เตรียมจัดเส้นทางการท่องเที่ยวตามรอยน้องลิซ่าหลังจากสวมชุดไทยถ่ายรูปที่อยุธยากันแล้วนะครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณข่าวจากมติชน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กันด้วยนั่นเองจ้า ซึ่งมติชนเนี่ยเขาก็รายงานไว้แบบอื้อหืออลังการงานสร้างมากนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยแอดก็จะมาทำการชี้แจงเกี่ยวกับ Empower ของน้องลิซ่าที่ไปทั่วโลกจริงๆ ไม่ว่าจะอะไรที่เกี่ยวกับน้องลิซ่านั้นขายออกขายหมดขายดิบขายดี ไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือว่าจะเป็นฝั่งยุโรปกันเลยนะครับ ถ้าเกิดฟังจบคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้อัปเดตไปกับแอดอย่างแน่นอนเลยแหละจ้าอ่ะมาอ่านข่าวกันต่อนะครับสำหรับมติชนเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนนางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับรองผู้ว่าด้านการตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กล่าวภายหลังมาจังหวัดพิษณุโลก เพื่อบรรยายเกี่ยวกับทิศทางการท่องเที่ยวในอนาคตให้กับผู้ประกอบการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ และเขาก็บอกว่ากรณีของน้องลิซ่า blackpink มาถ่ายภาพที่อยุธยานั้น น้องลิซ่าเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินชาวเอเชียที่มีคนติดตามสูงที่สุดใน Instagram สูงถึง เก้าสิบ ล้านคนทั่วโลก ถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางโลกออนไลน์ เวลาจะทำอะไรนะครับ เรียกว่าแฟนดอมเนี่ยมีคนติดตามและให้ความสำคัญ วันนี้เองหลังจากที่น้องลิซ่าโพสต์ไปที่อยุธยาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็มีคนเข้าไปดูจำนวนมาก โดยน้องลิซ่าของเราเนี่ยได้ใส่ชุดผ้าไทย ซึ่งผ้ามักโคลนจังหวัดอุดรธานีถือว่าสวยงามมากๆ และมีอีกหลายคนกล่าวว่านี่แหละ ถือว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงของน้องลิซ่า เพราะฉะนั้นความเป็นอัธยาศัยไมตรีได้ส่งผ่านในโซเชียลและให้การชื่นชม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์แฟชั่นที่ใช้ผ้าไทย ซึ่งตอนนี้นะครับคาดว่าผ้าไทยจะดังไกลไปทั่วโลก และที่สำคัญต้นทุนทางวัฒนธรรม วัดวาอาราม ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์เนี่ยก็จะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าน่าจะให้ความสำคัญกันมากๆ ซึ่งทางไทยเที่ยวไทยเองก็ได้ทำเส้นทางการท่องเที่ยวตามรอยน้องลิซ่าและมีการปักหมุดตามวัดสำคัญสำคัญที่น้องลิซ่าได้ไปนะครับ ซึ่งไทยเที่ยวไทยเขาก็บอกว่าต้องขอขอบคุณน้องลิซ่าที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางโลกออนไลน์และขายการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย ในแง่มุมมองที่นักท่องเที่ยวอาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็น และถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั่นเองจ้า โอ้โห ผู้ว่าเขาออกมาบอกเองขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะจ๊ะ เป็นเรื่องใหญ่ไประดับประเทศระดับเอเชียกันแล้ว พอน้องลิซ่าของเรานั้นก็อย่างที่รู้ว่าคนติดตามจะร้อยล้านแล้วเนี่ย โอ้โห พอใครเห็นน้องลิซ่าใส่ชุดไทยใส่ชุดอะไรแปลกตาแต่มันออกมาสวยงามขนาดนี้บางคนเขาไม่รู้จักใช่ไหมเขาก็เอ้ยชุดอะไรอะทำไมดูดีจังเลยแล้วด้วยท่าทางของสาวไทยที่มีความแบบสง่างามแล้วก็ความเรียบร้อยน่าค้นหาแบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งน่าจะทำให้เสื้อผ้าขายดีมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ต้องรอช้าแล้วจ้ะพอล่าสุดก็มีข่าวเล็ดลอดออกมาแล้วว่าผ้าซิ่นผ้าไทยที่น้องลิซ่าได้นุ่งห่มไปในวันนั้นนะครับตอนนี้จ้าเขาขายหมดโซเอากันไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าที่ทุกคนบอกว่าเป็นผ้าไทยจากร้านคุณแม่ของพี่เดียนานะครับก็ใช่แล้วจ้าของพี่เดียนาฟรีโป้นั่นแหละถูกต้องถูกเพ่งกันเลยนะครับขายหมดแล้วจ้า Impact แค่ไหนน้องลิซ่าใส่แค่วันเดียวนะครับจริงๆแค่ไม่ถึงชั่วโมงคนก็ไปปรากฏตัวกันที่อยุธยาแล้วใช่ไหม แต่ว่าผ้าไทยเนี่ยก็ขายตามมาติดๆโซเอาไม่ถึง หนึ่ง วัน สอง วันกันเลยนั่นเองจ้าโอ้โห ผลิตไม่ทันกันแล้วหนึ่งนะอ่ะใจเย็นๆกันนิดนึงนะเผื่อแผ่คนอื่นกันด้วยนะจ๊ะบางคนเนี่ยไม่รู้ตุนของตัวเองไปกี่ผืนก็ไม่รู้นั่นเองเนาะเอออ่ะในไทยเนี่ย Impact ประมาณนี้กันแล้วใช่ไหมครับ อย่างน้องลิซ่าไม่ธรรมดาแน่นอนมาต่อกันที่ประเทศเกาหลีจ้าเมื่อรายการที่ชื่อว่า Earth a Kate นะครับเขามีช่วงหนึ่งเขาชื่อว่า Music Quiz เนี่ยก็คือเป็นการเปิดเพลงขึ้นมาแล้วก็ให้เต้นตามนู่นนี่นั่น ซึ่งแอดก็ไม่ได้รู้ว่าคนที่อยู่ในรายการเนี่ยมีใครบ้างนะครับแต่พอเปิดเพลงน้องลิซ่าขึ้นมาปุ๊บโอ้โหเต้นตามเพลง Money แถมชูแบงค์ Money ถึงความรวยของฉันอ่ะนี่ไงล่ะเพลง Money I came here to drop some money นู่นนี่แล้วก็เต้นกันกลางรายการก็สังเกตว่ามีผู้ร่วมรายการเนี่ยเต้นท่า Money ตามน้องลิซ่าได้ด้วยนั่นเองจ้าไม่ Impact จริง คนเกาหลีทั่ววงการก็คงจะเต้นไม่ได้แต่นี่คือเต้นออกรายการกันไปแล้วหนึ่งกลุ่มออกทีวีไปเลยจ้าเออมันสื่อยิ่งชัดเจนว่ายิ่งนับวันเนี่ยคนเกาหลีหลายๆคนก็เริ่มเปิดใจให้กับน้องลิซ่าเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับถึงจะมีแฟนๆบอกอาจจะไม่น่าไว้ใจนะแต่เฮ้ยแต่เราก็เลือกมองในคนที่เขาชอบน้องลิซ่าเราก็ได้ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ปล่อยให้เขามีความทุกข์ไปนะครับเรามองสิ่งที่มีความสุขให้กับตัวเองดีกว่านะอันนี้ไม่ได้โลกสวยนะแต่ว่าเราทำให้ตัวเองมีความสุขน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็น่าจะเลือกมองคนที่ชื่นชอบน้องเป็นหลักเช่นกันนั่นเองจ้าแต่ถ้าเกิดใครมาว่าน้องไม่ดีหรืออะไรบน ไอ จี เนี่ยเราก็ช่วยไป engage ทับถมพวกมันให้ลงไปอยู่ในโคลนตมเช่นเดิมได้เหมือนกันนะจ๊ะอ่ะมาดูอันต่อมากันบ้างนะครับอันนี้มาจากเป็น fanboy จากลอสแอนเจลิสกันบ้างนะครับเขาอัพคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยลงบน TikTok ส่วนตัวของเขานะครับซึ่งก็โอ้โหมีแต่เสื้อ Celine มีชุด Celine มีนาฬิกา Celine เขาบอกว่าเขาซื้อทั้ง Celine shoe Celine หมวก Celine กระเป๋าเอ่อสเวตเตอร์คือชุดกันหนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีน้ำหอมจาก Celine ก็เพราะว่าน้องลิซ่าคนเดียวนั่นเองจ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้นะจ๊ะอ่ะ drop some money ต่อไปแฟนคลับน้องลิซ่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเปย์เงินไปโปรยเงินจริงกันทั้งในคอนที่โคเชล่าหรือจะเป็นคอนที่ไทยเนี่ยก็แอบเห็นแล้วนะว่ามีคนไปโปรยเงินกันเหมือนกันนะจ๊ะ drop some money กันไปสิจ๊ะรออะไรเออยังไม่หมดแค่นี้นะครับอันล่าสุดนะมีคนเขาวาดภาพนิ่งของน้องลิซ่าที่เต้นใน Lily Films นะครับในเพลง Tomboy ที่น้อง Destiny Roger เป็นคนร้องผ่านกระดาษอันนี้แล้วก็เป็นท่าเต้นน้องลิซ่าแล้วก็เอามากรีดวืดโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะถ้าแฟนคลับไม่รักจริงนะครับเขาคงไม่นั่งเสียเวลาวาดมาลง TikTok แบบนี้แน่นอนจ้า แต่ด้วยความ Impact ของน้องลิซ่าของเรานั้นทำให้เห็นไหมที่แอดรายงานมาจนถึงตอนนี้มีแต่คนชอบลิซ่าอยู่ทุกมุมโลกเลยนะครับนี่แค่เก็บมาบางส่วนเท่านั้นนะถ้าเกิดเจออะไรมามากกว่านี้จะเอามาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับอ่ะขอถามเพื่อนๆท้ายคลิปกันหน่อยว่าตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงตอนนี้มีใครบ้างไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราพูดคำว่าดาราไทยนักแสดงไทยหรือว่าศิลปินไทยที่ดังไประดับโลกอย่างแท้จริงโดยที่เราภูมิใจมากๆเนี่ยก็น่าจะเป็นน้องลิซ่าแล้วหนึ่งกลุ่มนะครับจริงๆก็มีคนอื่นๆจากประเทศไทยอีกหลายคนแต่น้องลิซ่าของเรานั้นค่อนข้างจะ Impact แบบว่า Impact มากกว่าปกตินะมีประเทศไหนบ้างที่แบบจะมาเซอร์ไพรส์น้องลิซ่าขนาดที่ว่าแบบจ้างเครื่องบินบินบนท้องฟ้าหรือว่าว่าเอาธงชาติไทยวิ่งคลุมตัววิ่งกลางเมืองอะไรเงี้ยหายากมากๆนะที่เขาจะคลั่งรักมากขนาดนี้กับศิลปินชาวไทยนั่นเองนะครับแต่น้องลิซ่าของเรานั้นทำให้เกิดได้ทุกหย่อมย่าแล้วก็แบบไปซิ่ว Guinness World Record มาอีกเจ็ดตำแหน่งโอ้โหจะไปไหนทำปรากฏตัวอะไรก็เป็นเจ้าแม่ทวิตเตอร์ล้านแตกไปกี่ทวิตแล้วก็ไม่รู้นั่นเองจ้ะเออก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาหวีดกันประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจุ๊บ